คือผมทราบเรื่องเมื่อเช้านี้นะครับ ได้คุณนัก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 ข่าวนักหนังสือพิมพ์ส่งสคริปต์มาให้ผมดูแล้วก็ส่งเรื่องมาให้ดูในคลิป ก็ก็เป็นเรื่องความสะเทือนใจของครูที่อยู่ในโรงเรียนทั้งหมดนะครับเพราะเห็นเด็กมาตั้งแต่เล็กๆแล้วก็เข้าเมืองมาแล้วก็มาอยู่ที่นี่ก็จริงๆเขาเป็นลูกครึ่ง นะครับมีเข้าใจว่า ไม่แน่ใจว่าแม่หรือพ่อเป็นคนไทยนะครับแล้วก็เป็นลูกครึ่งเขาก็มาอยู่ในโรงเรียนในระบบโรงเรียนแล้วก็ไม่ได้มีเจตจำนงหรือเจตนาชัดเจนว่าจะทำให้เกิดปัญหาต่างๆภายในประเทศนะครับก็ความผิดอาจจะมีก็คือเรื่องการลักลอบเข้าเมืองนะครับทีนี้เรื่องนี้ก็ ที่ส่งมาให้ผมดูบอกว่าเป็นเรื่องที่ ที่ที่ที่น่าเห็นใจแล้วก็ครูก็ถึงขนาดได้ เขียนลงใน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 โซเชียลพูดถึงความสะเทือนใจของเขาและความรู้สึกอยากจะหาทางแก้ไข ผมทราบเมื่อเช้าผมได้สั่งการให้ท่านเลขามหาดไทยกับทางทางตำรวจติดตามผมประสานไปที่เข้าใจว่าเป็นจากจังหวัดสุรินทร์นะในเขตบัวเชษฐ์ยังไงเนี่ย
อำเภอบัวเชด
ฮะก็ก็ได้ให้ประสานแล้วก็ทุกฝ่ายก็ได้รับทราบข้อมูลแล้วนะครับเราไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดแบบ ความสะเทือนใจแบบนี้แต่มันเป็นเรื่องของตามกฎหมายเพราะนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาปฏิบัติตามกฎหมายไม่เช่นนั้นก็จะโดนข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับทีนี้เมื่อเข้ามาทราบเหตุการณ์แล้วเนี่ยผมคิดว่าก็ต้องดูเป็นกรณีกรณีไป อย่างกรณีนี้เนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะหลบหนีไม่ได้มีเจตนาเข้ามาแล้วก็จะทำให้สังคมไทยเกิดปัญหาความไม่มั่นคงอะไรเงี้ยนะครับ ก็มีตัวตนมีที่อยู่ก็ตอนนี้ได้บอกสั่งการแล้วก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับทางฝ่ายปกครองทางตำรวจและก็ทาง พัฒนาสังคมหลายส่วนในการลังคิดแล้วก็จะหาช่องทางออกอยู่ ผมคิดว่าเรื่องนี้ก็น่าจะหาทางออกได้ดีที่สุด นะครับก็ขอเวลานิดหนึ่งเพราะว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องอาชญากรรมหรือเรื่องอะไรนะครับแล้วก็เด็กก็ยังเรียนหนังสืออยู่ นะครับแล้วการจะแยกตัวเขาออกจากกันเนี่ยถ้าเอาตามกฎหมายแม่ก็ต้องถูกกันออกและผลักดันออกส่วนเด็กเนี่ยยังอยู่ถูกคุ้มครองได้อยู่ว่าอายุไม่ถึงสิบห้าแต่การที่จะให้เด็กอายุสิบห้าคนหนึ่งซึ่งไม่มีญาติพี่น้องอยู่เลยเนี่ยให้เขาอยู่ในประเทศไทยในฐานะที่ยังปกป้องเขาได้ทางกฎหมายเนี่ยอันนี้มันก็จะเป็นการจัดการในทางมนุษยธรรมที่ยากเกินไปนะครับผมคิดว่า ไม่ต้องกังวลใจนะครับเรารับรู้รับทราบเรื่องแล้วและทุกฝ่ายที่ทราบก็ยังปฏิบัติต่อเขาอย่างดีนะครับก็จะขอให้หาช่องทางทางกฎหมายเรื่องในการดำเนินการก่อน นะครับก็จะแก้ปัญหานี้ให้ดีที่สุด
ตอนนี้คือเขาก็ยังไปโรงเรียนได้ปกติหรือว่ายังหรือยังต้องคุมตัวอยู่คะ
ก็เพิ่งควบคุมตัวเมื่อเช้านะครับก็เขาก็ผ่อนคลายละเพื่อให้เด็กคลายกังวลนะครับส่วนไอ้การจะให้ไปเรียนต่อหรืออะไรเนี่ยก็ที่ต้องต้องต้องอิงอยู่บนฐานที่ให้เราหาช่องทางทางกฎหมายเพื่อจะให้ปฏิบัติได้นะครับ
มีมีโอกาสที่น้องจะได้สัญชาติไทยไหมครับเพราะน้องอยู่แต่เด็กมาตอนนี้อายุสิบสามปีแล้วเนี่ยครับ
ก็อย่างที่เรียนครับเดี๋ยวต้องหาช่องทาง แล้วก็มีกฎหมายรองรับแล้วก็มันไม่ใช่หาเรื่องแค่เด็กคนเดียวมันก็ยังต้องคำนึงถึงแม่เขาด้วยนะครับซึ่ง มันก็เหมือนที่เราจับชาวอุยกูร์มาสิบกว่าปีนั่นแหละนะครับเราก็ต้องหาช่องทางในการคลี่คลายเขาเพราะเราก็ไม่มีสิทธิ์จะไปไปทำอะไรนอกจากผลักดันเขาแต่ว่าโดยพื้นฐานเด็กมันยังไม่รู้เรื่องอะไรแล้วมันไม่รู้จะกลับไปยังไงอันนี้ก็ก็ กฎหมายก็ต้องว่าให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับมนุษยธรรมก็ต้องดูให้มันสอดรับกับความเป็นจริงเพราะนั้นขอพิจารณาเป็นรายกรณีแล้วกันนะครับ
เห็นรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาบอกว่าจะให้เด็กเนี่ยกลับประเทศไปไปทำเอกสารอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็กลับมาเพื่อที่จะได้เข้าโรงเรียนกระทรวงมหาดไทยตามพรบคนเข้าเมืองปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสองจะจะดูเรื่องนี้ให้เรียบร้อยด้วยเลยไหมคะ
ผมผมว่าที่ผมตอบไปชัดเจนแล้วนะครับว่าก็ในชั้นต้นว่าขณะนี้มีการควบคุมตามกฎหมายแล้วก็กำลังหาช่องทางกันอยู่ นะครับวันนี้ก็พยายาม ดำเนินการไปแล้วตามกฎหมายก็ควบคุมตัวอยู่แล้วแต่ว่าจะควบคุมตัวแบบกักขังให้ไปโรงเรียนอยู่บ้านเหมือนเดิมหรืออะไรก็แล้วแต่ แล้วก็ต้องทำให้ถูกกฎหมายอยู่แล้วนะครับผมยังไม่สามารถตอบอะไรที่เกินเลยไปจากนี้ได้ก็ต้องอยู่ที่รายละเอียดของความเป็นจริงนะครับแต่ว่ารัฐบาลคำนึงถึงเรื่องสิทธิมนุษยชนคำนึงถึงเรื่องมนุษยธรรมอยู่แล้ว ก็พยายามจะจัดการให้ได้อย่างเต็มที่
ท่านรองค่ะถามอีกเรื่องนึงคืออย่างวันนี้เนี่ย อินฟูชื่อดังเนี่ยเขาก็นำรถสุขาไปที่บริเวณชายแดนบ้านหนองจานจริงละสิบกว่าคันแต่ทีนี้เนี่ยเรากลัวเรื่องภาพลักษณ์ภาพของประเทศไทยไหมคะว่ามันจะสะท้อนออกไปนานาชาติว่าเราเนี่ยใช้วิธีแบบนี้ในขณะที่รัฐบาลเนี่ยก็พยายามที่ใช้กระบวนการเรื่องของการเจรจาการพูดคุยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องมองอย่างแยกแยะนะครับถ้าพูดถึงท่าทีรัฐบาลทั้งหมดอ่ะก็เป็นท่าทีที่เป็นบวกทั้งหมดอยู่แล้วนะครับแต่ว่านี่มันเป็น เป็นสภาพความรู้สึกหรือความคิดเห็นของรายบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าเราในฐานะประชาชนถ้าช่วยกันก็บอกอย่าไปทำอย่างนั้นเลยนะครับแต่ผมพูดไปเดี๋ยวทัวร์ลงผมอีกนะว่าเป็นคนไทยใจเขมรนะครับแต่ว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรายิ่งต้องระมัดระวังเพื่อให้นานาชาติเข้าใจเราเพราะการต่อสู้นี้ถ้าทำไม่ดีมันไปผูกพันกับเรื่องของดินแดนเรื่องอะไรหลายอย่างมันก็จะ ยิ่งลากเขาเราเข้าไปอยู่ในศาลโลกหรืออะไรมันยิ่งเป็นปัญหาเราไม่อยากเข้านะเพราะเราไม่ได้รับรองนั้นอยู่แล้ว ผมคิดว่า เท่าที่คุยกับทางทางกระทรวงกลาโหมก็ไม่ได้มีอะไรน่าหนักใจนะครับก็เป็นการพูดคุยทำความเข้าใจกันแล้วก็โลกมองอยู่ขณะนี้ก็เข้าใจดีว่าไม่ใช่เป็นบทบาทหรือความต้องการของรัฐบาล เป็นเรื่องของประชาชนซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่ง ในสังคมประเทศไทยนะครับขอบคุณนะครับ